สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัญชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านโลโก้ฮวงจุ้ย คลิปวิดีโอของอาจารย์จะเน้นให้ความรู้เรื่องโลโก้ฮวงจุ้ยกับแบรนด์สินค้าต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าแบรนด์สินค้าต่างๆ ออกแบบได้ถูกหลักฮวงจุ้ยกันหรือไม่นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องรูปทรงในการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยนะครับ ที่เป็นมงคล เริ่มแรกก็คือ รูปทรงสามเหลี่ยมธาตุไฟ จะช่วยส่งเสริมชื่อเสียง อำนาจบารมี สอง รูปทรงวงกลม ส่งเสริมเรื่องความคิดสร้างสรรค์ การขับเคลื่อนไปข้างหน้า สาม รูปทรงสี่เหลี่ยม คือธาตุดิน แสดงถึงความมั่นคง ความหนักแน่นของธุรกิจ ดังนั้น โลโก้ฮวงจุ้ยที่ดีควรมีการออกแบบเกินสามธาตุขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ อย่างตัวอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง คือธาตุไฟ สอง คือธาตุทอง หรือธาตุโลหะ สาม คือธาตุดิน ทั้งสามธาตุนี้เป็นธาตุที่ส่งเสริมกันนะครับ ดังเช่นวัฏจักรของระบบธาตุ ไม้ ไฟเกิดดิน ดินเกิดทองนะครับ เป็นการส่งเสริมกัน ดังนั้น การออกแบบทั้งสามธาตุนี้ รวมตัวกันถือว่า โลโก้ฮวงจุ้ยที่มีรูปลักษณ์ รูปทรง ครบสามธาตุขึ้นไป อาจารย์ถือว่า เป็นมงคลนะครับ จะช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจมีความมั่นคง เจริญเติบโต มีโชคลาภ มีการต่อยอดธุรกิจ ลูกค้าจะอยู่ในกำมือของบริษัทเรา สุดท้ายนี้ ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของอาจารย์และตัวอาจารย์ในการทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ